วันนี้กินข้าวผมก็ครับได้ขนมหวาน มี นี่ของหวาน โอ้ยน่ากิน อากาศ กรุงเทพบ่หนาวนะครับ เย็นแล้วเอ้ยร้อนแล้ว เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ เย็นอยู่ มี อย่างเม็ดฟักทองมา ทับทิม แซ่บเบอร์ ต้องทดน้ำความเหลือ อืม หวาน แซ่บครับ กินข้าวเสร็จกินของหวาน <coughs> เพิ่มน้ำหนักเพิ่มความหวานให้เจ้าของ ครับ ครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับผม